BT 50 Pro นะครับ ก็เปลี่ยนคอม เปลี่ยนแผงเรียบร้อยนะครับ Mazda BT 50 Pro แจ้งซ่อมอาการคอมแอร์ล็อก เปิดแอร์ครับ ตัวนี้คอมไม่ทำงานแล้วนะครับ รถใช้งานไปแล้ว 167653 หรือ 167,653 กิโลเมตรครับ พัดลมด้านหน้าทำงาน ปิดแอร์ครับ สรุปพัดลมด้านหน้านี่ต่อให้ทำงานพร้อมคอมนะครับ เปิดแอร์ปิดแอร์ครับ ปัญหาคือฟรีปั๊มหมุนเบานะฮะฟรีปั๊มหมุนเบาระบายความร้อนไม่ดีการระบายความร้อนระบบแอร์ทำได้ไม่ดีครับ ตอนนี้ไม่ได้ยินเสียงลมเลยนะ ถ้าฟรีปั๊มทำงานเบาๆแบบนี้นะครับ ระยะห่างจากตัวบังลมจนถึงแผงแอร์นะฮะจนถึงอินเตอร์ด้านหน้าเนี่ย ลมดูดน้อยครับนะครับ ถ้าเสริมพัดลมต้องเสริมพัดลมที่ให้ความแรงนะฮะแล้วก็เช็คจากความร้อนระบบแอร์ด้วยนะครับ ว่าพัดลมสามารถทำงานระบายความร้อนได้ดีจริง ๆ นะครับ ไม่ใช่ว่าติดพัดลมก็คือติดพัดลม แต่ระบายได้ดีหรือเปล่า ต้องเช็คให้เจ้าของรถดูด้วยนะฮะแล้วเจ้าของรถหลายคนที่ชอบติดพัดลมตัวถูกๆนะครับ ก็ต้องดูด้วยนะว่าติดเสร็จ ลองวัดการระบายความร้อนแอร์ดูด้วยครับ ไม่ได้ว่ามีพัดลม ก็มีพัดลมเฉยๆ ในรถพัดลมทำงานครบทุก speed ครับ
Mazda BT 50 Pro ค่ะ เช้านี้ช่างเริ่มลงมือถอดอะไหล่ภายนอกค่ะก็ในส่วนของตู้แอร์ช่างจัดการอัดแรงดันทิ้งไว้เดี๋ยวไปดูค่ะ การอัดแรงดันทิ้งไว้ตู้แอร์แบบเดี่ยวๆ ก็ตอนนี้เป็นเวลา 9:35 น.ค่ะ อัดแรงดันทิ้งไว้ที่ 300 ค่ะ หลังเลขศูนย์ตัวที่ 2 นะคะก็เดี๋ยวจะอัดแรงดันทิ้งไว้ประมาณชั่วโมงนะคะ ก็เดี๋ยวกลับมาดูค่ะว่าแรงดันลดหรือเปล่าค่ะช่างจัดการยกแผงแอร์ออกมาค่ะรถ Mazda BT 50 Pro ค่ะ ช่างจัดการถอดสายน้ำยาแอร์เขาออกคอมออกมาค่ะ ก็ถอดออกมาค่ะ น้ำมันคอมที่ไหลออกมาดำมากๆค่ะ แล้วก็ดูภายในชุดสายค่ะ ภายในก็คือดำมากๆค่ะ
มาดูไอ้ยังแพงเนี่ย
สายอีกเส้นหนึ่งค่ะ ก็คันนี้นะคะคอมแอร์ล็อกนะคะคอมแอร์
สายถ้ามันรั่วมีคราบแบบนี้ถ้ามันแบบรั่ว
ล็อกก็น้ำมันภายในระบบดำแบบนี้ค่ะ ก็จะวิ่งไปทั้งระบบค่ะ
ตรงไหนที่มีคราบ คราบน้ำมัน
เหลือในส่วนของคอมแอร์ค่ะ
นั้นคือที่เราต้องลอง
ก็จะแกะตัวคอมแอร์ค่ะ
ตรงไหนรั่วรั่วผมบอกลูกค้า
ช่างยกคอมแอร์ออกมาเรียบร้อยค่ะ ก็ตัวคอมแอร์ออกมาค่ะ หมุนแผ่นหน้าตัวหน้าขัดไม่ได้แล้วค่ะ สภาพน้ำมันภายในคอมค่ะ ไม่ต่างจาก น้ำมันภายในแป๊บหรือว่าชุดสายน้ำยาแอร์ที่ออกมาค่ะ ภายในคอมดำมากๆค่ะ ชุดสายน้ำยาแอร์ของรถ Mazda bt-50 Pro ค่ะ ช่างก็จัดการล้างระบบภายในค่ะ
นิว นิว นิวอัน ลองอัดปล่อยแรงดันเลยอัดเข้าไปเลยอัดแรงดันพอสัก15 นาทีเนาะเดี๋ยวเราจะปล่อยเดี๋ยวเอาอัดแรงดันเข้าไป15 นาทีแล้วเราดู
รถ Mazda bt-50 Pro ค่ะ หลังจากที่อัดเช็ครั่วตู้แอร์ทิ้งไว้นะคะ ประมาณชั่วโมงก็แรงดันไม่ลดค่ะ เดี๋ยวดำเนินขั้นตอนการล้างระบบภายในตู้ค่ะ ช่างลงมือล้างระบบภายในตู้แอร์ค่ะ ก็ล้างระบบน้ำแรกออกมาค่ะ ดำมากๆค่ะ ดำมาเหมือนในสายนะคะ
ถ้าวันสองวันนี่โอเคพอได้อยู่
ก็ล้างน้ำที่2ค่ะ ก็ยังออกมาดำค่ะ แต่ก็ดีกว่าน้ำแรก ก็เดี๋ยวช่างลงมือล้างภายในตู้ให้ใสสะอาดค่ะ
แอร์แหละ
ล้างภายในตู้แอร์เริ่มใสขึ้นมาค่ะ
เย็นน้อยๆแล้วก็ไหวๆแล้วเนาะ
ก็เริ่มดีขึ้นมาค่ะ ใสขึ้นมาแล้วค่ะ ช่างจัดการล้างภายในตู้แอร์ให้ออกมาใสสะอาดค่ะ เซตอะไหล่ใหม่ที่จัดลงให้รถ Mazda BT 50 Pro ค่ะ นี่นะคะก็มาด้วยอาการคอมแอร์ล็อกค่ะ ก็จัดการเปลี่ยนคอมแอร์ใหม่ให้1ลูกค่ะ คอมแอร์ก็เลือกใช้อะไหล่มาตรฐานค่ะ ตรงรุ่นตรงตามสเปคค่ะ ก็จัดการเติมน้ำมันคอมให้ใหม่ค่ะ เปลี่ยนคอมแอร์นะคะ ก็จะมีเปลี่ยนในส่วนของแผงแอร์ใหม่ค่ะ และตัวไส้กรองไดเออร์ที่อยู่ภายในกระบอกข้างๆแผงแอร์ค่ะ ก็จะให้ดูนะคะว่าทำไมเราถึงต้องเปลี่ยนตัวแผงแอร์ด้วยนะคะ ก็อย่างเช่นตัวที่ถืออยู่ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวอย่างของแผงแอร์ค่ะ ที่เราตัดออกมาให้ดู ก็จะเทียบกันแบบนี้ค่ะ แล้วเดี๋ยวจะให้ดูภายในแผงแอร์นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของรูเล็กๆแบบนี้ค่ะ ซึ่งคันนี้ก็อย่างที่บอกนะคะว่าถอดตัวสายน้ำยาแอร์แผงน้ำยาแอร์ออกมานะคะ ก็คือภายในระบบดำมากๆค่ะ ก็ทาน ตัวน้ำยาแอร์ดำๆนะคะ วิ่งผ่านรูเล็กๆเท่ารูเข็มแบบนี้นะคะ ถ้าการที่เราล้างระบบภายในแผงออกมาไม่หมดหรือว่าไม่สะอาดนะคะทำให้อุดตันก็ทำให้การระบายความร้อนของระบบแอร์ได้ไม่ดีค่ะ ส่งผลถึงคอมเพรสเซอร์ลูกใหม่ก็ เปลี่ยนคอมแอร์เสร็จก็ต้องจัดการเปลี่ยนแผงแอร์ด้วยค่ะ และทางที่ดีที่สุดนะคะ ก็คือต้องยกระบบแอร์ใหม่ค่ะ ก็ลูกค้า หากมีงบไม่ถึงนะคะ ก็จัดงบให้ทางร้านก็จัดการ เซตอะไหล่ให้ค่ะ ก็จะมีเปลี่ยนในส่วนของตัว expansion valve ค่ะ expansion valve นะคะ ก็จะเปลี่ยนทุก 30,000 โลค่ะ ก็เลือกใช้อะไหล่ศูนย์ Mazda ค่ะ ตัวไหนนะคะ เป็นอะไหล่ศูนย์ที่เราสามารถเบิกใส่รถลูกค้าได้ แล้วก็จะเบิกอะไหล่มาตรฐานศูนย์ค่ะ เปลี่ยนลูกยางโอริงใหม่ทุกข้อต่อของระบบแอร์ค่ะ เปลี่ยนกรองแอร์ใหม่ 1 ชิ้น กรองแอร์ใหม่ก็เลือกใช้อะไหล่มาตรฐาน Protect Filter ค่ะ สามารถกรองฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 PM 10 ได้ดีค่ะ และคันนี้ก็จะมีล้างระบบภายในชุดสายน้ำยาแอร์แบบน้ำยาแอร์ให้ด้วยค่ะ ทั้งหมดนี้ก็คือเซตอะไหล่ใหม่อะไหล่มาตรฐานที่จัดลงให้รถ Mazda BT 50 Pro คันนี้ค่ะ คอมแอร์ของรถ Mazda BT 50 Pro ค่ะ ก็จะเป็นตัวคอมแอร์ลูกใหม่ ช่างจัดการคว่ำถ่ายวัดปริมาณน้ำมันคอมก็เดี๋ยวเติมน้ำมันคอมให้ใหม่พร้อมกับ UV เช็ครั่วค่ะ ช่างจัดการเติมน้ำมันคอมค่ะ รถ Mazda BT 50 Pro ค่ะ ก็คันนี้นะคะ หลังจากที่เปลี่ยนคอมแอร์ใหม่ เปลี่ยนแผงแอร์ใหม่ จัดการล้างระบบภายในตู้แอร์ค่ะ ภายในชุดสายน้ำยาแอร์ ก็เดี๋ยวมาดูค่าการทำงานและความเย็นที่ได้ค่ะ ตอนนี้ก็จอดรถ test กันกลางแดด พัดลมฟรีปั๊มก็ยังเบา เปิดฝากระโปรงรถค่าด้านโลอยู่ที่ 40 ไฮอยู่ที่ 280 ค่ะ อุณหภูมิภายในรถลงมาได้อยู่ที่ 13 องศา อุณหภูมิรอบๆหน้าห้องเครื่องยนต์อยู่ที่ 45 องศาค่ะ ก็ตอนนี้ปิดฝากระโปรงรถค่ะ เทสกันกลางแดด เดี๋ยวเราจะลองเร่งเครื่องยนต์ค่ะ เร่งเครื่องค่ะ เร่งเครื่องค่ะ ความร้อนขึ้นมาที่เกือบ 350 ค่ะ 350 อุณหภูมิภายในรถได้อยู่ที่ 12 องศาค่ะ รถ Mazda BT-50 Pro ค่ะ หลังจากที่เปลี่ยนตัวฟรีปั๊มใหม่ค่ะนี่จะเป็นฟรีปั๊มเก่าค่ะ นี่ก็จะเป็นตัว พัดลมฟรีปั๊มใหม่ค่ะ ลมตีก้องแรงขึ้นค่ะ เนี่ยค่ะ ถอดออกมาเจอตัวฟรีปั๊มเก่ารั่วค่ะ อุณหภูมิรอบๆวันนี้นะคะ ก็อยู่ที่ 42 องศาค่ะ ปิดฝากระโปรงเทส ตัวพัดลมฟรีปั๊มค่ะ ก็วันนี้นะคะ อุณหภูมินะคะ ตากแดดรู้สึกเหมือน 43 องศาค่ะ ก็ตัวพัดลมฟรีปั๊มใหม่นะคะ ตอนนี้ก็เร่งเครื่องอยู่ที่กลางแดดค่ะ ก็ค่าความร้อนก็ขึ้นที่ 275 ค่ะ ก็ดีกว่าก่อนเปลี่ยนฟรีปั๊มนะคะ เดี๋ยวเราจะปล่อยเดินเบาค่ะ เดินเบาค่ะ พอปล่อยเดินเบาปุ๊บนะคะ ค่าความร้อนพัดลมฟรีปั๊มทำงานแรงก็ลดลงมาค่ะ ก็ตอนรถวิ่งนะคะ มีลมปะทะอยู่ก็จะมีความเย็นลมช่วยค่ะ ก็ตอนนี้ภายในรถเย็นได้อยู่ที่ 7 องศาค่ะ อุณหภูมิรอบๆนะคะ ก็ 40 41 ค่ะ ก็ปล่อยเดินเบาค่ะ ค่าความร้อนก็อยู่ที่ 240 ก็ถือว่า ค่าความร้อนอยู่ในเกณฑ์ที่ดีค่ะ ภายในรถปรับระดับน้ำยาแอร์อยู่ที่สุดค่ะ เปิดสปีดพัดลมอยู่ที่2ค่ะ วัดความเย็นออกจากช่องลมก็ได้อยู่ที่8องศาค่ะ การฉีดล้างความสะอาดแผงแอร์หน้ารถให้ค่ะ สภาพน้ำที่ไหลออกมาจากแผงหม้อน้ำนะคะ มีแต่ฝุ่นแต่ดินค่ะ ฉีดล้างความสะอาดแผงแอร์หน้ารถค่ะ ก็ค่าความร้อนลดลงมาค่ะเหลือที่175คอมตัดค่ะ คอมตัดที่ 8.6 คอมทำงาน Mazda BT-50 Pro ค่ะ ก็คันนี้ หลังจากที่ล้างความสะอาดแผงแอร์นะคะ ก็ปิดฝากระโปรง test จอดกันกลางแดดค่ะ การโหลอยู่ที่30อุณหภูมิภายในรถลงมาได้อยู่ที่8องศาค่ะ ก็คอมแอร์ตัดค่ะ ตัดที่7องศา คอมทำงาน ด้านหน้าก็จะมีเปลี่ยนในส่วนของแผงแอร์หรือว่าแผงคอยล์ร้อนค่ะพร้อมกับตัวไส้กรองไดเออร์ที่อยู่ภายในกระบอกข้างๆแผงแอร์ พัดลมเสริมทั้ง2ตัวก็ลูกค้าติดมาแล้วก็ทำงานพร้อมกับคอมแอร์ค่ะ คอมทำงานพัดลมทำงานทั้ง2ตัวค่ะ คอมตัดพัดลมตัดค่ะ มีเปลี่ยนในส่วนของคอมแอร์ใหม่1ลูกค่ะ ชุดสายน้ำยาแอร์ต่างๆก็จัดการล้างระบบภายในล้างความสะอาดภายนอกให้ค่ะก็จะมีล้างระบบภายในตู้แอร์ให้ค่ะเปลี่ยนตัว injection valve ใหม่ให้1ตัว
ร้านอนุรักษ์แอร์เปิด 9 โมงเช้านะครับ ปิด 6 โมงเย็น พักเที่ยง 1 ชั่วโมงนะครับ ร้านปิดประจำปีวันที่ 5-9 พฤศจิกา หยุดวันอาทิตย์นะครับ